ในนิวรธรรมพวกเรารู้จักนิวรณ์ไหมครับ นิวรณ์นี่ก็แปลว่าธรรมชาติที่กดทับจิตปิดบังปัญญา มีอยู่5ตัวแต่ในพระสูตร ในพระสุตตันตปิฎกในพิธรรมเพิ่มอีก1กลายเป็น6นะครับ ในพระสุตตันตปิฎก5ในพระพิธรรมปิฎกเพิ่มเป็นอีก1จะมีกามฉันทานิวรณ์ ความติดใจใฝ่กสัน พยาบาทนิวรณ์ความโกรธ ความพยาบาท ถีนมิทธะนิวรณ์ หดหู่ท้อแท้เซ็งนะครับ ซึมด้วยเซ็งด้วยเบื่อด้วย วิจิกิจตัวอุทธัจจกุกกุจจานิวรณ์ฟุ้งซ่านรำคาญใจ แล้วก็วิจิกิจฉานิวรณ์ความลังเลสงสัย ไม่มั่นใจในคุณของพระรัตนตรัยไม่มั่นใจในสิกขาสามเป็นต้น ถ้าเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คืออวิชชานิวรณ์ความหลงความมืดบอดนะ ในพระสุตตันตปิฎกโดยเฉพาะในสติปัฏฐานสี่ก็จะกล่าวไว้5ตัว ถ้าใน อภิธรรม ในหมวดของอภิธรรมปิฎก ที่กล่าวถึงนิวรณ์เนี่ยก็จะกล่าว6ไว้ เป็นนิวรธรรมทีนี้ประเด็นก็คือว่า5ก็ได้6ก็ได้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะวิจิกิจฉานิวรณ์นั่นแหละตัวนั้นนะมีอวิชชาอยู่ในนั้นด้วย คือความมืดบอดอยู่ในนั้นด้วย ทีนี้ขยายให้เราท่านทั้งหลายได้เห็นภาพชัดขึ้น คือ พวกเราทั้งหลายที่เป็นนักปฏิบัติ เราจะมีศัตรูตัวร้ายฉกาจหรือตัวสำคัญก็คือนิวรณ์นี่แหละ เพราะมันกดทับจิตและปิดบังปัญญา จิตไม่อาจจะเป็นสมาธิได้ถ้านิวรณ์กุ้มรุม นะครับ เช่นกามฉันทะความติดใจใฝ่กษัตริย์เนี่ยติดใจโน้นติดใจนี้กำหนัดยินดีเพลิดเพลินแสหาไปเรื่อย ชอบสีที่สวยๆเสียงที่เพราะๆกลิ่นที่หอมรสอร่อยเนี่ยสัมผัสที่นิ่มๆเนี่ย เจออะไรก็ติดใจเจออะไรก็ติดใจเจอสิ่งที่ชอบแล้วติดใจติดใจตลอด จิตที่ถูกกามฉันทะกุ้มรุมเนี่ยจะไม่เรียบ จะค่อนข้างที่จะแล่นหรือไปกำหนัดติดขัดอยู่ตลอดเวลา ท่านจึงอุปมา เหมือนน้ำ ที่ผสมสี นะครับ เราเอาภาชนะใหญ่ๆมาเนี่ยเราสีเหลืองสีแดงเนี่ยใส่ลงไปในน้ำบุรุษชะโงกหน้าไปมองในภาชนะนั้น ไม่สามารถที่จะเห็นเงาหน้าตัวเองได้ เพราะสีแดงสีเหลือง สีดำมันปิด มืดมิด แม้ฉันใด จิตที่ถูกกามฉันทะความติดใจใฝ่กสันกุ้มรุมเนี่ยก็ไม่สามารถจะเห็นตามความเป็นจริงได้ ตอนนั้นจิตมันมืด มันถูกความกำหนัดความยินดีครอบงำเรียบร้อยแล้ว มันจึงไม่สามารถมองเห็นกระแสชีวิตชัดไม่สามารถที่จะมองเห็นกุศลอกุศลอะไรชัดเลยแปลว่ามืดตื้อแล้วเคยเจอเคยเป็นไหมครับ นี่เป็นไปลักษณะแบบนี้ ประการที่สอง พยาบาท จิตที่หงุดหงิดกระทบนั้นกระทบนี้หงุดหงิดง่าย เจออะไรก็ขัดเคืองเจออะไรก็กระทบกระทบแดดร้อนฝนตกอะไรก็แล้วแต่เจอหน้าคนนั้นคนนี้มันกระทบกระทั่งตลอดเวลาคำพูดนู้นคำพูดนี้หงุดหงิดตลอดเวลา จิตที่หงุดหงิดง่ายๆเนี่ยเหมือนภาชนะใส่น้ำไปตั้งไว้บนเตา ที่ติดไฟ มันก็เดือด ปุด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 ตลอดเวลา ชะโงกหน้าไป จะไม่สามารถเห็นเงาหน้าตัวเองได้ชัด มันเบี้ยวบูดหมดแม้ฉันใด จิตที่ถูก ความเครียดความโกรธกุ้มรุมก็ ฉันนั้นเหมือนกันไม่อาจจะเป็นสมาธิได้เดินไม่เรียบไม่สม่ำเสมอดิ้นอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นโทสะเป็นแบบนี้ ประการที่สามถีนมิทะ เซ็ง ปฏิบัติไปก็หดหู่เซ็งและเบื่อหน่ายเคยเป็นไหม หลับสับประงกเซ็งหดหู่ท้อแท้ มืด เหมือนอะไรเหมือนน้ำเนี่ยในบ่อในภาชนะเนี่ยที่เต็มไปด้วยจอกแหน เราชะโงกหน้าไปเห็นไหม จอกแหนมันปิดหมด ความหดหู่ท้อแท้เซ็งเบื่อหน่ายมันปิดหมดจิตตัวนั้นน่ะขุ่นมัวจิตมันมองอะไรก็ไม่เห็น ฉะนั้นสภาพจิตที่ถูกถีนมิทะกุ้มรุมก็ ซึมเซ็งเบื่อโงกง่วง ไม่กระตือรือร้นหมดความเพียรหมดสภาพ เหมือนกับน้ำที่ถูกจอกแหนปกคลุม ไปไม่รอด จิตถูกกดทับ ปัญญาไม่เกิด ประการที่สี่อุทธัจจกุกกุจจะฟุ้งซ่านรำคาญใจเหมือนน้ำตั้งไว้บนภาชนะแล้วถูกลมพัดลมที่กระพือแรงๆ เหมือนเอาพัดลมไปพัดเนี่ยวูบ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 มันก็เป็นคลื่นคลื่นคลื่นชะโงกหน้าไปมองไม่เห็น มองไม่เห็นเบี้ยวหมดมองไม่รู้รูปหน้าตัวเอง จิตที่ถูกความฟุ้งซ่านรำคาญใจกุ้มรุมเป็นแบบนั้นนะ ไม่อาจจะเป็นสมาธิไม่เดินเดินไม่เรียบไม่สม่ำเสมอไม่นิ่งไม่ใสไม่สงบ เพราะถูกความฟุ้งซ่านรำคาญใจปกคลุมกุ้มรุม ถูกปัญญาไม่เกิดฉะนั้นเหมือนกัน วิจิกิจฉาความลังเลสงสัย ความลังเลสงสัยนี่เป็นจิตที่มืดและบอดหนักกว่าเดิมเลยเนี่ยหนักกว่าทุกตัวเลยทีนี้ เหมือนเอาภาชนะที่มีน้ำและเต็มไปด้วยโคลนตม แล้วไปตั้งไว้ในที่มืด โคลนตมมันก็หนักอยู่แล้ว แล้วไปตั้งไว้ที่มืด บุคคลใดถูกวิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยและโมหะครอบงำ มืดตื้อ มืดแปดด้านนะ ไม่รู้ ทุกข์ไม่รู้เหตุให้เกิดทุกข์ไม่รู้ความดับทุกข์ไม่รู้ข้อปฏิบัติให้เข้าถึงความดับทุกข์ไม่รู้อดีตไม่รู้อนาคตไม่รู้อดีตอนาคตไม่รู้กระแสชีวิตที่มันเป็นเหตุเป็นผลยังไงมืดหมด เนี่ยลักษณะนิวรณ์ เขาถึงบอกว่า จิตของเรา ที่ถูกนิวรณ์กุ้มรุมเนี่ย ท่านอุปมาเหมือนกับ เหล็ก ไอ้ตัวที่ถ้าท่านทั้งหลายไปเห็นที่เขา ที่ขุดทองเนี่ย โบราณเนี่ย เขาจะไปขุดเอาแร่ ที่จะหาทองคำมา เมื่อเขาได้มาแล้วไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะมาใส่เบ้าหลอมในการที่จะ เป่าใช้ไฟอ่ะที่ลมอ่ะ ฉีดไฟเข้าไป เพื่อจะเอาพวกตะกั่ว ดีบุก ทองแดง แล้วก็เงิน แล้วก็นาคเนี่ย เอาออกไอ้ตัว5ชนิดเนี่ยเอาออกให้เหลือแต่ทองล้วนๆใช้ไฟเป่า ให้ เหล็กก็ดีทองแดงก็ดีตะกั่วก็ดีบุกก็ดีเนี่ยเงินก็ดีเนี่ยหลุดออกไปให้หมดให้เหลือแต่ทองล้วนๆ เมื่อได้ทองล้วนๆมาแล้ว จึงเอาไปทำเป็นสร้อยเป็นแหวนเป็นนาฬิกาเป็นต่างหูเป็นสุวรรณมาลา ฉันใด จิตของเราท่านทั้งหลายที่กำลังฝึกเป็นจิตที่ถูกความติดใจใฝ่กระสันกุ้มรุม ความพยาบาทหงุดหงิดความหดหู่ท้อแท้ฟุ้งซ่านรำคาญใจลังเลสงสัยมันมีไอ้5ชนิดเนี่ยมันผสมอยู่จิตตอนนี้ของท่านทั้งหลายเนี่ยมันถูกไอ้5ตัวผสมอยู่ ฉะนั้นต้องสกัดออก เหมือนกับบุคคลที่ปรารถนาทองคำแท้ๆต้องสกัดเหล็กออกตะกั่วออกดีบุกออกเอาเงินออกนะเอาทองแดงออก เพื่อจะเอาทองล้วนๆตอนนี้เหมือนกันจิตของเราท่านทั้งหลายต้องใช้กำลังของสติกำลังของสมาธิกำลังของความเพียรเผานะครับ เผา ที่เราเจริญสมาธิกันทั้งหลายเหล่านี้คือเผาเพื่อจะให้ตัว การความติดใจใฝ่กระสันออกเอาพยาบาทออกเอาความหดหู่ท้อแท้ออกเอาความฟุ้งซ่านรำคาญใจออกเอาความลังเลสงสัยออกให้จิตมันใสนะ จิตมันสงบจิตมันใสจิตมันมีคุณภาพมีสมรรถภาพแล้วให้มีความสุข ตอนนี้ลองมองไปที่มันไม่ใสอ่ะเนี่ย เห็นนี่ยังไม่ใส เพราะว่าพลังของสติพลังของสมาธิกำลังของความเพียรไม่พอ เมื่อความสติสมาธิความเพียรไม่พอมันมาจากอะไรมาจากศีลไม่แข็งแรง ถ้าตัวศีลแข็งแรงกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสะอาดปุ๊บมาทำสมาธิ มาฝึกสมาธิมาเจริญอานาปานสติเจริญพุทธคุณแล้วจิตมันจะใส มันสกัดตัวไอ้เนี่ยไอ้ห้าตัวนี้ออก เมื่อสกัดไอ้สนิมออกจากจิตปุ๊บเนี่ยจิตมันจะใส พอจิตสงบใส ตั้งมั่น มีทั้งคุณภาพมีทั้งสมรรถภาพเข้าถึงความสุข จิตไม่มีโทษจิตไม่มีโรคจิตไม่มีของเสียจิตสะอาดเอี่ยมอ่องผ่องแผ้วจิตไม่มีมลทิน จิตก็สงบแล้วก็นิ่งเป็นหนึ่งเดียวเป็นเอกีภาพเนี่ยได้แล้ว เมื่อได้จิตที่ไม่มีนิวรณ์ก็มากุ้มรุมจิตประเภทนี้จึงจะเหมาะแก่การไปเจริญวิปัสสนาญาณเพื่อชำแรกกิเลสและเป็นอริยะ ถ้าท่านเอานิวรณ์ออกไม่ได้ท่านจะเจริญวิปัสสนาญาณไม่ได้ จิตไม่แข็งแรงจิตไม่มีคุณภาพไม่มีสมรรถภาพไม่เข้าถึงความสุขที่แท้จริง ฉะนั้นที่เราต้องไปเดินไปฝึกตนเองกันอย่างเต็มที่เนี่ยเราต้องการจะฝึกจิตเห็นไหม ฝึกให้เข้มแข็งให้มั่นคงให้อดทน ให้ใสแบบเนี้ย ใสเป็นดุจทองคำแท่งที่ไม่มี ดีบุก ไม่มีตะกั่วไม่มีทองเหลืองทองแดง แล้วก็เงินก็ไปผสมแล้ว นั่นแหละ จะไปทำต่างหูได้ทำแหวนได้ทำนาฬิกาได้ทำสุวรรณมาลาทำเครื่องประดับได้แต่ตอนนี้เอาไปเจริญวิปัสสนาเพื่อจะเห็นไตรลักษณ์ไม่ได้ เพราะ จิตมันเต็มไปด้วยนิวรธรรม มันกดทับจิตปิดบังปัญญาจะไปชำแรกกิเลสไม่ได้ เพราะ กิเลสอย่างหยาบมันละได้ด้วยศีลกิเลสอย่างกลางมันละได้กำลังของสมาธิ การจะไปเจาะเห็นรูปนามขันธ์ห้าตามความเป็นจริงเพื่อละอนุสัยไปไม่รอด เข้าใจยังครับ พอเห็นภาพชัดไหม
ครับผม